ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้เทรดสั้น ห้า นาทีง่ายๆนะครับ ที่ใช้ตัวของ Moving Average กับ MACD ซึ่งเป็น indicator พื้นฐานที่มีอยู่ในทุกโปรแกรมเทรดอยู่แล้ว เหมาะสำหรับใครที่ไม่ต้องการระบบที่ซับซ้อน แล้วก็มีกฎการเข้าเทรดชัดเจนตายตัว สามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับ หลังจากที่ดูจบวิดีโอนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการ setup การเทรดกันก่อน เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะไปดูกฎการเข้า buy เข้า sell แล้วก็จะมีผล backtest ให้ดูกันด้วยว่าระบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง และข้อควรระวังถ้าเกิดว่าใครจะนำไปใช้ ก่อนที่จะเริ่มต้นกันนะครับ การเทรดมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจในการลงทุนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ในวิดีโอนี้ผมว่าใช้ตัวของ Trading View เป็นทองคำ Time Frame ห้า นาทีเป็นตัวอย่างในการ setup ระบบเทรดนี้ให้ดูกัน ตัวของระบบเทรดนี้เราจะใช้ indicator สองตัวด้วยกัน นั่นก็คือ Exponential Moving Average กับตัวของ MACD นะครับ ให้คุณกดไปที่ indicator เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยพิมพ์ EXPO อย่างนี้ก็ได้นะ มันก็จะมี Moving Average Exponential ขึ้นมา ให้เราคลิกใส่กราฟ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ดับเบิลคลิกที่เส้นตัวของ Exponential Moving Average เปลี่ยนความยาวเป็น สองร้อย นะ และส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นค่ามาตรฐานของมันเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แล้วกดตกลงไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการ setup ตัวแรก ตัวของ Exponential Moving Average วันนี้ที่เราใช้งานเนี่ย เราจะเราก็จะใช้เป็นแนวรับและแนวต้าน หมายความว่าถ้าราคาอยู่บน Moving Average นะครับ และลงมาทดสอบที่ตัวของ Moving Average สองร้อย เราจะอนุมานว่าตรงนี้มันเป็นแนวรับ เพราะฉะนั้นราคาควรที่จะกลับขึ้นไปด้านบนนั่นเอง แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าราคาอยู่ด้านล่าง Moving Average เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีการขึ้นไปทดสอบตัวของ Moving Average สองร้อย เราก็จะอนุมานว่าตรงเนี้ยมันเป็นแนวต้าน และราคาควรที่จะลงไปด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็น indicator ตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งที่ใช้งานนะครับ ตัวที่สองที่ใช้งานเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ MACD หรือว่า MACD นั่นเอง MACD ตัวนี้เราจะใช้ค่ามาตรฐานของเขาเลยคือ สิบสอง ยี่สิบหก แล้วก็ Signal Smoothing เป็น เก้า นะครับ กดเข้าไปที่ Indicator แล้วพิมพ์ MACD อย่างนี้ได้เลยนะ แล้วเราก็จะเลือกตัวของ Moving Average Convergence Divergence เอามาใส่ในกราฟ ตัวของ MACD เนี่ยมันก็จะเป็นการยืนยันตัวแนวรับแนวต้านที่เกิดขึ้น อีกครั้งหนึ่งว่าตรงนี้มันเป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแกร่งมากพอที่จะให้เราเข้าเทรดหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นการ setup chart นะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูกฎการเข้า buy เข้า sell กัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการเข้า buy กันก่อน เดี๋ยวเรามาดูกฎการเข้า buy จากกราฟตรงนี้กันนะครับ คุณก็จะเห็นได้ว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของราคามันเป็นขาขึ้นอยู่นะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวของราคากลับมาทดสอบตัว exponential moving average เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับ เราก็จะมองหาโอกาสในการเข้า buy อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขแรกที่ต้องเกิดขึ้นก็คือตัวของราคาควรที่จะอยู่ข้างบน ตัว exponential moving average สองร้อย เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยควรที่จะลงมาทดสอบที่เส้น exponential moving average สองร้อย เมื่อครบเงื่อนไขตรงนี้เราก็จะมองหาโอกาสในการเข้า buy เมื่อเราได้แบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องดูต่อไปแท่งเทียนมันจะลงมาทดสอบ และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีแท่งเทียนที่ราคาปิดอยู่เหนือเส้น moving average สองร้อย อันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะเข้า buy และคาดการณ์ว่าราคาน่าจะสิ้นสุดในส่วนของขาลง แล้วก็กลับเป็นขาขึ้นแล้ว เมื่อเราได้แบบนี้สิ่งที่คุณจะเช็คต่อไปก็คือในส่วนของ MACD นะครับ MACD ผมจะไม่ได้ดูตัวของเส้นตัดอะไรเท่าไหร่นะ ผมก็จะดูแต่ตัวของแท่ง histogram ที่เกิดขึ้น แท่ง histogram มันจะมีสีแดงกับสีเขียว ถ้าเกิดว่าแท่ง histogram เป็นสีเขียวเนี่ยแสดงว่าตอนนี้ตัวของราคาเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง ถ้า histogram เป็นสีแดงแสดงว่าตอนนี้ราคาเป็นแนวโน้มขาลง ตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตัวของแท่ง histogram เป็นสีเขียวอยู่ที่แท่งเทียนแท่งนี้นะ พอแท่งเทียนแท่งนี้จบเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทันทีนะครับ ในด้านของขา long รอราคาปิดแล้วก็เข้า long ได้เลย ในส่วนของ stop loss เราก็จะใช้จุดต่ำสุดที่เราเห็นในกราฟนั่นเอง ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ take profit เราจะใช้ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เท่า เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสำหรับทางด้านขา buy แล้วก็พอจบอันเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีอีกแท่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวของราคาลงมานะครับ เสร็จแล้วมีราคาแท่งเทียนที่ปิดอยู่เหนือตัว moving average อันนี้เราก็จะเข้าอีกนะ สถานะ long เราก็ตั้ง stop loss ไว้ที่จุด swing low ที่เราเห็นหรือว่าจุดต่ำสุดที่เราเห็น ในส่วนของ take profit เราใช้ประมาณ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำกำไรได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทางด้านของขา buy เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างทางด้านของขา sell กันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างทางด้านของขา sell กันบ้างนะครับ จากในกราฟคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่า moving average นะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยราคากลับไปทดสอบตัว exponential moving average สองร้อย ของเรา เมื่อราคากลับไปทดสอบตัวของ exponential moving average สองร้อย ของเรา สิ่งที่เราจะต้องรออันดับแรกก็คือตัวของราคาปิด มันควรที่จะต่ำกว่าตัว exponential moving average สองร้อย นะครับ นั่นก็คือตัวของแท่งนี้นั่นเอง แต่ตอนที่ราคาปิดมันอยู่ต่ำกว่า exponential moving average สองร้อย เนี่ย เมื่อคุณไปดูตัวของ histogram จะเห็นได้ว่ามันเขียวอีกค่อนข้างที่จะหลายแท่งเลยนะ จนถึงแท่งนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้คุณจะเข้าเทรดไม่ได้นะครับ ตัวของแท่ง histogram ที่เป็นสีแดงควรขึ้นมาภายใน หนึ่งถึงสอง แท่ง หลังจากมีตัวแท่งเทียนที่มีราคาปิดต่ำกว่า moving average สองร้อย ถ้าเกิดว่าเกิดแบบนี้ขึ้นเราจะปล่อยผ่านนะครับ แล้วรอโอกาสต่อไป แล้วเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาก็กลับมาทดสอบ ที่ moving average สองร้อย ครั้งหนึ่ง และก็มีตัวที่ราคาปิดอยู่ต่ำกว่า moving average สองร้อย และ histogram ก็เป็นสีแดงพอดี เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แท่งนี้ในการเข้าเทรดนั่นเอง เราก็เข้า short นะครับ ตอนที่ราคาแท่งเทียนปิดเลยนะ ส่วน stop loss เราจะไว้ด้านบนสวิงที่เราเห็น ในส่วนของ take profit ก็ประมาณ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เท่านั่นเอง อันนี้ก็สามารถที่จะทำกำไรทางด้านของขา sell ได้เช่นเดียวกัน ระบบเทรดนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนยุ่งยาก เดี๋ยวเราจะมาทวนกฎการเข้าเทรดกันนะครับ อันดับแรกสุดถ้าเกิดว่าเป็น buy ข้อหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก่อนก็คือตัวของราคา มันต้องอยู่เหนือนะครับ ราคาอยู่เหนือ EMA สองร้อย และกลับมาทดสอบที่เส้นนะครับ และกลับมาทดสอบ EMA สองร้อย เมื่อราคามาทดสอบ EMA สองร้อย ตัวของแท่งเทียน ราคาปิด ต้องอยู่เหนือเส้น EMA สองร้อย แล้วตัวอันดับที่ สี่ ไปดู MACD MACD ต้องเป็นสีเขียวภายใน สอง แท่งหลังจากแท่งทดสอบนั่นเอง อันนี้ก็จะเข้า buy ได้ ถ้าเกิดว่าเข้า sell ก็จะใช้กฎคล้ายๆกัน อันดับแรกสุดราคาต้องอยู่ต่ำกว่า exponential moving average สองร้อย และกลับขึ้นไปทดสอบ exponential moving average สองร้อย ต่อมาแท่งเทียนราคาปิดต้องอยู่ต่ำกว่า exponential moving average สองร้อย และสุดท้ายตัวของ MACD จากที่เป็นสีเขียวมาก่อนหน้าเนี่ย มันก็จะเป็นสีแดง เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เช่นเดียวกัน โดยใช้ risk to reward ตายตัวอยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า อันนี้ก็จะเป็นระบบเทรดที่ง่ายๆ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้จริงอย่าลืม back test ก่อนการใช้งานด้วย ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวของการ back test กันบ้างว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง และมีอะไรที่เราควรที่จะต้องระวังในการใช้ระบบนี้ในการเทรด เดี๋ยวเรามาดูผลการ back test ระบบนี้กันนะครับ ระบบนี้ก็จะใช้ตัวของ risk to reward อยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า ตัวที่ใช้ทดลองวันนี้จะเป็นทองคำ time frame ห้า นาที ในส่วนของ moving average ใช้เป็นแบบ exponential สองร้อย นะครับ ส่วน MACD ใช้ค่ามาตรฐานค่า default เลย จะมีเทรดทั้งหมดอยู่ ยี่สิบแปด เทรด แบ่งเป็นเทรดที่เสียอยู่ สิบสาม นะครับ loss อยู่ สิบสาม แล้วก็ win อยู่ สิบห้า เทรด ซึ่งตรงเนี้ยอัตรา win rate จะอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็เกินครึ่งอยู่ ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับการเทรดสั้น ห้า นาทีตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวของกำไรและขาดทุนใช้ความเสี่ยงที่ สองเปอร์เซ็นต์ตัวของ loss จะขาดทุนอยู่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วนของ win จะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นการเทรดของเราทั้งหมด ยี่สิบแปด เทรดเนี่ย เราจะได้กำไรทั้งหมด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ แต่ข้อควรระวังของระบบเทรดเทรดนี้คือมันจะมี losing streak หรือว่าการเทรดเสียติดกัน ห้า เทรดนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณพอใจไปซะก่อนเนี่ย ก็อาจจะทำให้พอร์ตของคุณเสียหายได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าตามระบบเทรด คุณก็ควรที่จะยึดมั่นในระบบของตัวเอง ตอนที่ราคามันเสีย มันก็จะเป็นแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าคุณควบคุมความเสี่ยงไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์พอร์ตของคุณก็จะไม่เสียหายนะครับ ก็จะติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะกลับคืนมาได้ เพราะว่าเราใช้ risk to reward ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง อันนี้ก็จบแล้วนะครับ ระบบเทรดง่ายๆ โดยใช้ตัวของ exponential moving average ร่วมกับ MACD หรือว่า MACD ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจ golinkfx ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีห้องเทรดฟรี สามารถที่จะดูรายละเอียดในลิงก์ของวิดีโอนี้หรือว่าในคอมเมนต์ได้เลยนะ เข้าร่วมกันได้ฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้น แล้วพบกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ